แม่นหลาย สวัสดีแล้วก็สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เกืออยู่ไกลเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องอยู่ต่างประเทศที่ติดตามชมช่องของแม่ตาน้อย ทักทายสบายดี มื้อนี้แม่ตาน้อยก็หากะขึ้นตาดำไฮ่ดำนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าสิเยอะไปเลาะหาเบิ่งเห็ดกระตันพี่น้องเอ้ย ไปจอบเบิ่งบ่อนที่ข้อยเคยเอานะ คันว่าได้เห็ดกระตันก็สิได้ไปหาเบิ่งยอดผักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนสิไปก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ มาติดตามชมช่องแม่ตาน้อยเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไปนะ ป๊าด ตัวบรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแบบว่าบ่มีแดดพี่น้องเอ้ย เป็นขี้อึมครึมอยู่ เป็นขี้อบๆ เอาๆ พี่น้อง จะเป็นแนวเลอเป็นแนวนั้นเนาะ นาข้อยกะยังเหลือตะกร้าสองเฮอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนแลงก็สิได้มาลกกา มื้ออื่นเช้าว่าสิดำเพิ่มแล้วนะ จักสิแล้วหรือบ่ได้ ยังสองเฮอบ่แล้วก็บ่แม่นเลยเนาะ <laughs> น้องลายยังสองเฮอยังมีแล้ว <laughs> ยังเฮอนี้กับอันตะกร้ากาน้อยล่ะพี่น้องเอ้ย มาสอนเพิ่นกะไปเอาเครื่องซาวบิวยังบ่ทันมาพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแลงว่าเพิ่นสิมาหรือบ่นะ เดี๋ยวข้อยก็สิว่าลายใจห้างพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดกระตัน แล้วก็เลาะเบิ่งยอดผัก ไปจอบเบิ่งผักเส้นนำพี่น้องเอ้ย ต้มผักเส้นก็บ่ได้กินถึงแล้วก็เยอะเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปลุ้นไปติดตามเดี๋ยวก็แม่ตาน้อยว่าสิหาอยู่หากินมื้อนี้ว่าสิหมานอยู่บ่ ไปก่อน เดี๋ยวก่อนสิไปก็มาเยี่ยมมือกระยังข้อยก่อนพี่น้องเอ้ย นี่กระยังที่ข้อยถือมานะพี่น้อง ผู้พาตาน้อยเพิ่นอันพอเป็นคาดหน้าเฮอตะกร้านะ พาเดียวเก็บอันหอยเก็บกระปูเสียพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต หอยกระปูก็จังแม่นหลายคัก มันไต่ไปท่องหลายได้นะ เพราะว่ากระปูบ่ได้อันเด็ดตีน มันมาเชื่อกระยังมาไต่ขึ้นนอน กบก็ตัวมันใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย ผาน้อยเพิ่นก็ถือมานำ เดี๋ยวข้อยก็สิได้พายกระยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปนะ ขาดแล้วขาดคักแล้วกระยังเนี่ย ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างไปก่อน ย่างเฮาไปเจาะเบิ่งเห็ดตันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกคู่มื้อ เมื่อคืนนี่ก็ตก เพราะตอนนี้ล่ะฝนบ่ได้ตกนะ ไปเบิ่งก่อน บ่อนที่ข้อยเคยเอาหลายๆ นี่นะ เบิ่งแน่ข้างหน้ากะบ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ย ขาดจนหมด น้ำชัดคักชัดแน่น่ะนี่ มาสอนเพิ่นลกอันนี้มาเชื่อนะ ลกกามาเชื่อพี่น้องเอ้ย เนี่ยมีลกกามาเชื่อก็ไปอีกนี่ข้างหน้า ลอดหาเบิ่งเห็ดกระตันก่อน ย่างเฮามาฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่อนเห็ดกระตันออกก็มีอยู่ แต่ว่าบ่หลายส่ำชุดก่อนนี่ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนตกดุก็ละนะนี่ มันเลยแบบว่าตึกเหนานะ เดี๋ยวค่อยสิได้มาเลิกเอาก่อน พอได้แกงกินง่ายนี่ นี่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่ดำนานะ เจอเข้าเลย เลยมาหาเบิ่งเห็ดกระตันนี่ล่ะ คันฝนมีลงอลิรอสิ มีอยู่เห็ดกระตัน อันนี้ฝนตกก็ละเลยแบบว่า มันเปื่อยนะ อันนี้ เห็ดกระตันเปื่อย ยุงก็หลายหลาย เอามานี่ ยุงอลิรอ เปื่อยกับอันได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าดอกมันแข็งอยู่นะ หาเลือกเอา หาเลือกอ่อนก็บ่เอานะ เอาแต่ดอกแข็งแข็ง งามอยู่ อยู่พี้งามเนาะ ดอกหนาๆ ใหญ่ๆ ทั้งหมด นี่ ยังบ่ทันยื้อหมด ดอกน้อยก็หลาย อยู่ลุ่มพี้ก็มี ดอกหนาลี่นี่ เอกตันนี่ จิบ เลือกเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้เนาะ บ่ได้ห้ามมาจอบเบิ่งแต่หึงนะ มันเป็นแบบนี้มาละ ตึกหนาวหมด โอ้ย ยุงก็กินมาละ แข้งขาเขากะ พาวปิดพี่น้องเอ้ย ตัวยุงลายอีหลีนะ ลายอีหลอนี่ยุงนะ แม่นลายไปแล้วพอดี โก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  ยุง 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 ยุงกัด ยุงกัด ยุงขบ ยุงกัด เอาเห็ดตันก็ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าตัว ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดตันนะ ยุงอะไรนะ ครบจะแซว ฝนตกหลายแล้วยุงหลายเนาะ เดี๋ยวจะได้ย่างเลาะไปเบิ่งยอดน้ำบกก่อนมานี่นะ บ่ได้ห้าวตั้งแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักเซนนำ คันมีผักเซนก็สิเด็ดผักเซนมาคั้นนำผม ย่างไปก่อน มีอยู่บ่ หน้าแถวนี้ก็หากระดำพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันงามเลย ยังบ่ทันเขียว เพราะว่าหากระดำประมาณ 3-4 มื้อละพี่น้องเอ้ย แถวนี้นะ น้ำแห้งมาแล้วเนาะ เออ ตอนดำมาเด้ งมดำ มามัน มื้อนี้เฉยน้ำแห้งละ ตอนนี้นะ เออ ใหญ่นี่ น้ำแห้งคักอะไร กระยามันพี่น้องเอ้ย แห้งก็คือมันแห้ง เดี๋ยวข้าติดก่อนจังมาปาน น้ำเฮาใหม่นะ ก้ามีชะมือเดียวนะ มันเป็นตัวสั้นตัวยาว ก้าก็ได้ ก้าเขาเตะได้เชือทางเตอพี่นะ เขาเตะดอ โอ้โห มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง เอาไปนี่นะ ปาตุ ยุ่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปาตุ ชวา ชวาบน บนห้าวันข้างทางพี่ เพราะว่าอันมากับบ่ค่ำแต่เก่านะ มาทางนำพี่น้องเอ้ย ผักเชนก็เป็นดอกมาแล้ว อันนี้ แต่งกิ่งหาก็ขึ้นเนาะ มันชิลีก็มีงามเลย เพราะว่ามันเป็นอัน บงหำบือนะมันเลยมีงาม แตงกวาก็ล่ามมันนะ ไปหายอดพักก่อนอยู่เชื่อมียอดพักนี่ มามันคือบักลายนึกมาไม่คือมีแล้วยอดพักนะ มีเห็นยอดพักพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ แตงล่ามแล้วมารอบนี้นะ แตงกวาล่ามแล้ว เป็นดอกไร พอดีดำหน้าแล้ว ดำหน้าแล้วพอดีเลยกำลังเป็นดอก ดำหน้าแล้วพอดีมันเปลี่ยนแตงนี่ เป็นดอกแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันเป็นมากเป็นดอกที่ซื่อ ยอดน้ำโบกก่อนพี่น้องเอ้ย มาชิลี่ชีเป็นแต่ได้กินจึงมีเพราะว่ามันอะนะ มันเป็นแม่เนาะ ยุ่งคือมาลายคักเลยเนาะยุ่งนี่เนาะ หอมเด้ หอมยอดน้ำโบกเด้ หอมจะช่อยขนาด งามเลยเป็นตุ๊กจ้ะเลย ทอโถนี่ละเป็นแต่ได้กินพี่น้องเอ้ยมาชิลี่จะเป็นแต่ได้กินโถจะงามดีนะนี่ โถดำเลยเด้ เดี๋ยวจะได้อันเด็ดผักเชนก่อน ผักเชนมือคันอีกก่อน มาหาปิดอ่ะผักเชนกะมันเยอะมืดเลย อย่ามีลายคือตะเก้าเลย เชน โอ้ยยุ่งนี่ก็จะเม้นตอมเนาะ ต้องคักตอมแหน่ยุ่งเอ้ย กบพร้อมเหมือนตอมละล่ะ เด็ดเอาผักชีนก่อนพี่น้อง เผาเด็ดเผาไป ยุ่งก็ได้นี่ คือมาหลายคักถึงยุ่งนะฮะ ยุ่งยอดพักก็มี ยอดพักพร้อม ยุ่งก็ยุ่ง ขึ้นมาหลายคักถึงยุ่ง มาเอายอดอูบก่อนพี่น้องเอาไปนี่ เด็ดยอดอูบก่อน ยอดอูบก็โจ๊ะโจ๊ะผู้ ล่ามมันไม่กระซ่าผู้ ยอดอูบอยู่พี่ก็มี มาเอาอยู่นี่ นี่คือบักหลาย ยอดอูบนี่บ่เอาลายเด้อพี่น้องเอ้ยเสื้อลายมันสิบ่แซ่บมันจางยอดอูบ เอายอดน้ำบูบอีกก่อน ยอดบูบก็เอายอดอูบก็เอาแต่ว่าบ่เอาลายยอดอูบ ผักเชนก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินแล้วบัดนี้ผักเชน แต่ยอดผักนั่นแหละ ได้กินแต่ยอดผักนี่ล่ะ เชนก็มืดแล้ว พอแล้วละพี่น้องเอ้ย ยอดผัก ข้อยกะผักเจนก็ได้น้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้ย่างเมือเถียงก่อนบัดนี้นะ บ่ได้เอาหลายนะ ยอดผักก็เอาน้อยเดียวนึง ย่างมาฮอดเถียงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย น่ะ นี่โง่ก็ฮ้อน พอดีนอนอยู่ในฮ่มผักคะนี่ เดี๋ยวข้อยสิได้มาปิดผักคะก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ปิดผักคะขึ้นไปแกงใส่ยอดผัก แล้วก็แกงใส่เห็ดกระตั้นที่ข้อยเอาละ เห็ดกระตั้นก็บ่อ้อพี่น้องเอ้ย อ้อน้อยเดียวช่ำนะ ผักคะกำลังเริ่มป่ง ผู้พาเพิ่นเว้าอัน บ่คำเพิ่นไปนำข้อย ข้อยบ่เห็นคำไปนำ ข้อยไปผู้เดียวข้อยมื้อนี้ มาเถียงผู้พาว่าถามหาอีพ่อดี บ่จักแล้วอีพ่อจิ โอ้โห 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 หนามปักเลย หนามปัก หาเลาะปิดผักคะพี่น้องเอ้ย ผักคะกะคือว่าเลยเนาะ มันยื้อนำมีทันพี่น้องเอ้ย ป่งเด็ดนำ ป่งนำ แต่ว่าอ่อนนะแบบนี้เลย เด็ดตลอด เด็ดตลอดนี่นะ โอ้ ผู้งามนะ ต้องไม่แม่นว่าแม่น แต่เถิงผู้หลาย โอ้ นี่ ปิดเอาอีกก่อน ตัวโดนนี่ป่งคักเอาอีกเนาะ เป็นเป้าอยู่โลด พอดีดินดุดมันกะจี้ผู้ผ่านตาน้อยกะ อึ๊บ มันกะจี้จ้า พอดีเอามาดินก็ บ่ได้ถือผ้ามานำพี่น้องเอ้ย เจ็บแล้วดิ โอ้ย แม่นเอาก่อนพี่น้องเอ้ย หมดอันยื้อเถิงละ เลยแต่อันยื้อสูง มาแม่นเอาบัดนี้ แดดก็แดดเลยนะ กุ๊บข้อยกับป้าตะตะกร้าผู้ ว่าโต ฮ้อนขนาด ฮ้อนอีหลี บ่ได้ฮ้อนดินนะบัดนี้ ยอดงามเลย ยอดใหญ่ อ่ะ นี่ยอดอีกอะ โอ้ย โอ้ย นี่แหละเจ็บโลด จับอะไรมันเจ็บโลดกว่า ดึงมานำ บ่คำเป็นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นมาแต่เชื่อขาพี่น้อง ผู้พาว่าไปนำข้อยโลด ไปเชื่อขา ยามนี่เชื่อขา มันสิดื้ออยู่บ่เนาะ มาตัดเอาผักคะ นี่ เอาผ้ามาตัดเอา กำลังป่ง ยังบ่ทันได้ยาว
เอ้า น้ำโขงมันจะย่านนี่เนาะ
น้ำแหลมขนาด หมดอันยื้อถึงพี่น้องเอ้ย แม่นเอาบัดนี้ แม่นอันแถวอยู่พุ้นละพี่น้อง กลางเคิงพุ้นละ มันงามอยู่พุ้นเนาะ ตัวยื้อถึงน่ะบ่มีนะ เอาแม่นแม่นแม่นเอา แม่นแม่นกับขาย่อจิลุงเนาะ แบบว่าอันมอดไปเลยกินนะ เอฟไม่แม่น แม่นปะคะ แม่นแนวอื่นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าขาจิลุงมันน้อย ยอดใหญ่ยอดงามนี่เนาะ ตัวแกงนี่แซ่บขนาดนั้นนี่
มันอีแหลมไปเลยตอนนี้แล้ว
มีแต่ยอดใหญ่ๆ เนาะ เอ้ย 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 เออ แม่นบ่ทันละมา แต่น้อยเอิ้นบ่ เฮ้อเอา เฮ้อเอิ้น โทรชวนมาเพิ่นขนมเฮ้อเพิ่นว่า อย่าเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เอาปลาคะกะ หลายๆ เติมได้ปลาคะได้ สิได้ขึ้นไปหาให้อยู่กินก็มาดิ เยอะเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ 12 โมงกว่าๆ แล้วบ่จัก ขึ้นไปซ่อมปลาคะก็ เดี๋ยวสิได้มากินขนมย่านะพี่น้อง กินขนมนำไปชวนย่าก็สิได้มาเอาปลาคะ เอาตะกะยังส้มปลาคะแกงก่อน ก็แกงเชื่อเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ย้อนอูบ ย้อนโบบ เฮ็ดกระตัน
โอ้ กินแต่ความเหมานะ
เห็นไปชวนขึ้นมาแล้วก็ กับทาพอเขาอีกกินเนี่ยนะ พอเขาอีกกินแล้วก็มา พอเขาเป็นไปเยอะอันนี้ เป็นไปเยอะปลาคะ มาชมปลาคะก่อนพี่น้องเอ้ย แกงปลาคะไม่ได้กินแต่หึงละ ก้อยก้อย บายแห้งก็ไม่ได้อีก กินน้ำปลาคะเจ็บ
มันเขาหมกออกมาอีกมือครับ
ตัวสั้นก็ได้ได้ มันตัดง่ายเลย ตัวยาวนี่นะ มันเจ็บน้ำปาก
นี่มันกับลงเลย น้อย เรื่องของมึงนะ เอาอีก เอาอีก มาเขามือ เอาอีก
อันกล้องอันน้อยๆ อันแซ่บนะ
ไม่พร้อม
แซ่บไปแซ่บมาอยู่หันนะบ่ ห้องแล้วเปลี่ยนพี่แหลมกับพ่อเมียหาที่ละ
นั่งลงอ่ะนั่งลง
กินอะไร
แต่น้อยกะชงแต่ละโตมีโตโหดจน ที่จะจุกเอาพี่น้อง ดิ้นน้ำลายก็ละมันยอมดิ้นขี้ตุ่มนะ
ง่ายอ่ะ
ยางยืดมันก็เลยสี
รถยางยืด
อ้าวยางยืดละเยอะ
งาม ลองหนังปักนะฮะ
แต่น้อยกระทากินนี่บ่ถ้ากินกับกระหานแม่บ่ หาเนาะว่าถ้าละชุดปิดกินละแต่น้อยสิ
โอ้ เรียกว่าคะ
ยังบุค้านี่ ผักเชนก็ไม่ได้กินแล้วบัดนี้ มันยกผักเชนนะ
อ๋อ
ไม่เอาเรื่องไป ครับกินอีกอะไร
ยางออกผักเชนอะไรยางออกผักเชน้
โอ ย
แดดนี่คือมันนี่บิว
รักมดเลย
นั่นแน่นะ
มาขึ้นรถหัวเลย
ไปปิดยอดผักค่อยกะ
เอา โน้นนะ
ยอดผักผักขาซ่อมแล้วเฮ็ดตั้นก็ได้ถ้วยนึงพอดีเดี๋ยวจะได้มาล้างก่อนมันล้างยอดผักก่อนจึงล้างเห็ดกระตั้นนะเพราะว่ายอดผักมันมีขี้ดินเนาะเห็ดกระตั้นมันมีขี้ดินถ้าล้างมัน
ชื่อหรือปลาตัว
น้ำก็มืดแล้วพี่น้อง งามแล้วยอดผัก เพราะว่ามันค้างอยู่แต่ปลายไม้บุเนาะมันไม่อยู่ที่ดิน
เชื่อเพื่อเลยอยู่จำนี่หาดไม่เลยชื่ออยู่
โอ้ยเจ็บเลย
น้อยจริง
น้อย
จะเกาะอยู่
เจอมอเลย
รถทางมา
ล้างให้กระตันของ เห็ดกระตันก็มีแต่ดอกใหญ่ๆหนาๆงามทั้งหมด เห็ดกระตันนี่มีขี้ดินได้
เอาอยู่หันนะบ่เฮ้ย
อาหารนั่นแหละ ดอนอื่นมีอ้อไปหาเบิ่งดอนเคยอ้อก็มีอ้ออ้อเท่านั้น หอนไม้นะอ้อข้างอ้อแน่อันนี้หอนกกไม้นะ กกดอกจานพี่น้องเอ้ย อ้อขนาด
ตรงน้อยก็มองอ่อนแล้วมองไงลงเบิ้ง
ยังมาทันแล้วพี่น้องเอ้ยมาล้างอีกก่อน เฮ็ดกระตั้นเขาก็
ชื่อแล้วขานักโค ง่ายขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้นมาที่ปลาตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เอามาเงื้อปลาหน้าซื่อ
ปลาตัวนี้นะพ่อ
เออ
ชื่อขาได้พี่น้องก็ประคำพี่น้องปลาเนี่ย
ปลาน่ะก็เฮาไงขึ้นมาแล้วก็เฮาก็ดึงขึ้นมา
ปลาคาไม่ได้เจอกระทือเนาะเออจะเฮาอันนี้จ้ะ
วัดตอนนั้นฮอดบกมันมีปลาตัวหนึ่งเอา
แสดงว่าปลาในลายนี่จ้ะเนาะ
ปลาเอาเจออีกแล้ว
เก่งเช่นนี้เลย
โอ้เซ่สอดไม้ถือมานะ
เดี๋ยวจะได้มาตำมาคิดก่อนพี่น้องเอ้ยล้างให้กระตันแล้วล่ะ ตำมาคิด แม่ก็ซื้อมาเมื่อเช้าวันนี้นะมาคิดนี่
ไหนอ่ะ
มืดแล้วก็ เป็นซื้อมาอีก
โอ้ยหงเลย
ตำแจ่วก่อนพี่น้องกันไปนี่ ตัว โอ้ย
เล่นมันก็กินเลย
โคกเต้น
อยากกิน
โอ้ยจึงมันเต้นคักเนาะพี่น้อง ตำเสียผ้าหนูเป็นตะปูเด้อผ้าเด้อ นั่นแหละเจ็บแล้วมันคิดคอยใครได้ทำคิดดิบละและว่าอยู่เด้อ
ว้าย
น้ำมัน
ตำแจ่วแหละได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้มาปรุงเครื่องจะมอง
ไม่ได้ไปนะ
ขางมอก่อนว้าย
ฟานไฟเขาบอก นี่เราห้องระบาย ย่อมความมันอื้อหน้าโอ้โหโอ้ยยังไม่ ฟานเมืองฟานเด็กอะไรมั้ง
ขาดบ่ได้ก็คือปลาเดะล่ะพี่น้องเอ้ยยาเจอปลาเดะก็ยาแซ่บเลยนี่
หน้าก็เธอดีนะยุ่งรู้ ให้ก็รู้แล้วเขาแค่
นี่
อ่า
แล้วได้พี่น้องเอ้ยจะไปค้างหม้อแล้วบัดนี้เลย
หมายถึงมึงเหรอ
ปรุงเครื่องแล้วแล้วพี่น้องก็มาค้างหม้อก่อน ไผ่ก็ลุกแล้วล่ะ นี่ คือจะได้ค้างหม้อไปได้ถึงเติบพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหม้อแกงผักคะแกงนี่คอยกระพุดแล้วได้บัดนี้นะ แต่ ป่าจะปื้อเลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้ยังทันจะชุกเดี๋ยวจังน้อยก่อนจากปรุงยอดระบบยังทันจะชุกคัก สุกแล้วพี่น้องไอ้แกงผักคะเข้ากันเดี๋ยวจะได้มาปรุงแกงหากินข้าวก่อนตอนนี้บ่ายโมงพี่น้องก็เยอะข้าวแล้ว เอาไม้ในปรุงในโหน สิบ นี่
มันยางเข้าไปรู้เลย ดีแล้วบทนี้นะ
ปรุงลงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องไอ้แกงผักคะเข้ากันเดี๋ยวจะได้มาตักแกงหากินข้าวก็ไหม แกงผักคะเจอยอดระบบยอดอูบพี่น้องเอ้ย
ดีแล้ววะ
ตัวน่าหีเลยพี่น้องที่ได้นี่
นักแล้วมั้ง คูณสอง
แล้วได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยอยู่ในกินค่อยกะนี่แกงเฮ็ดกระตันเจอย้อน แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ในกินกันนี่มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวง่ายแม่ตาน้อยเด้อตอนนี้บ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ยแกงลมมิดนะอันนี้แจ่วปลาพอคอยเขากินยาแล้วยังคอยกับบ่ค่ำมาเด้อพี่น้องเด้อกินจองคนกับบ่ค่ำบาดตาน้อยกับบ่กิน มามาพี่น้องมา
ไอ้นี่ถึงหมดแล้วเนาะ
แซ่บได้กินข้าวค่ำนะ
ไปลงที่เบิร์ดไปลงมา ที่ยังไป ยิงดีกว่ายิงดีกว่า
กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวยาตาน้อยเพ่นโชนมาหาคุดจิโลว้าวอย่าไปโลกกากับพี่เฮอไปโชนคุดจิโล คุ้งแล้วบ่ตาน้อย ผู้ผาก็คุดอยู่แต่ผู้ สบายดีแล้วบอกมื้อนี้ ก็ปะนอนจกฮักจกเนก็ได้ เชื่อกะยื้อกายละเชื่อชันเมื่อไง
มาดิ
เบิ่งดูหันชงนะล่ะตาน้อยชงพะนะ ตาน้อยปิ้นหน้าไป ปิ้นหน้ามาพี่ชงนะ ชงแต่ละตัวก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ถ้าคุณเด้อคุณทำเห็นเด้อ
หมายคุยจิรอได้ไม่แนวอื่น คุยเลิกก็เป็นอย่าคูด พอเดี๋ยวคูดแข่งเด็กอยู่นี่แหละ
สองเดี๋ยวไปหนึ่งสองสาม
เพื่อละคุ้งก้อนนะ เป็นตะคุ้งนี่มันตะน้อยมืดพลไหมนะ มืดลมมืดพลไหมนะ
ร้อยตัวปุปี้
ตัวผู้ กินนี่ตัวแม่
กูได้สองตัวได้มึงได้
ตัวปุงปีนะ
ฮะ
ทมเด้อเดินเด้อ
อัตน้อย
พี่เด้อตะน้อยนาง
จีโร่
ว้าดอคุดจิหลอไปน้ำลายเฮยไป
เดี๋ยวกูปี้ได้ไหน
เออตัวแม่เนาะ นี่เด้อ ปูผาก็ได้ปงปี
กูจะกูกันได้ที่น้องปี้ได้ทุกคนนะ ถึงมึงตัวนึง หมูได้คืนอะไร
ปลาตัวใหญ่ก็ตาน้อยนะ
ตัวมันขุดง่ายนี่เนาะ
โจนี่เนาะ ก็ ก้าวดีดอ่ะ นี่พี่น้องกิโลป่งปีผู้ผาคูดคุงอ่ะเดี๋ยวจะได้มาจุกเอาก่อนมัน
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เนาะผู้ผาเนาะ
ตัว
ก็โอ้ยดีดงันมือคนละพี่น้องเอ้ย ง่ายคักง่ายเน่นี่นะโอ้โห
นี่เฮ้ยตัวคนนี้จื้อ
นี่ลีโลนี่
เฮ้ยแม่จุกเลยแม่แม่
แม่ตาน้อยก็ได้ยาละพี่น้องไอ้คุดกิโลน้ำผู้ผาตาน้อยนะ ก็เป็นไปคุดกับอายสองคนเดี๋ยวค่อยกาสิได้อัน ไปหาลูกกาก่อนพี่น้องไอ้พอตอนนี้ค้ำละ3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้บ่มีกาเสือเฮอหน้าอย่างตะกาสองเฮอพี่น้องเอ้ย จะคิดได้ลูกกาพ่อหรือบ่ได้พอกาลูกหญ้ามันปุ่นหญ้านะปุ่นหญ้าอันนวดประดู เด็กคลิปนี้กาได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ละคลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าพระจังพบเด็กกับแม่ตาน้อยใหม่นะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละ บาย